โอ้โห ทรงนี้ไม่น่าโดนเฉือน น่าจะโดนสิงนะนั่นนะเกาะคอแล้วนะ เห็นไหมบอกแล้วอย่าพูดอะไรแปลกๆ พูดแล้วบอกชื่อ เดี๋ยวเขาตามกลับบ้าน ทำไงอ่ะ โอเคทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ <gasps> sprunki โอโพดา
What? Bro, what are you talking about, man?
Ophobia.
Sprunki Ophobia โอ้คำง่ายโคตรเลยเคยได้ยินด้วยแต่อ่านไม่ออก ว้าว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SprunkioPhobia นะ โอเคคล้ายๆกับ Phasmophobia หรือเปล่าเด็กๆรู้จักไหมน่าจะรู้จักแหละเคยเห็นผ่านๆอยู่แหละมั้ง โอเค น่าจะเป็น Sprunki เกี่ยวกับความกลัว ผีเข้าผีออก horror ความหลอนบ้า สติแตกปัญญา ไม่ได้โกรธใครเลย จริง ไม่ได้โกรธใครเลยครับ ไม่ได้โกรธใครเลยครับ เอาละเด็กเด็กน้อยทั้งหลาย ในที่สุดก็มาแล้ว เอ้ย อันนี้อะไรอะขยับอะไรก็ไม่รู้ ผีเข้าแน่ๆเวอร์ชันนี้ผีเข้า ผีเข้าไม่รู้ ไม่รู้ว่ามีหมอผีให้เอาออกไหม หมอปลาครับช่วยด้วย <laughs> อะไรเนี่ยอันแรกอะไรเนี่ย กระบองเอ้ยกระบองวะซ่าน อัน กระดองเต่าใช่ไหมอุ๊ยตอนใส่เหมือนมีโยกหัวเฮ้เฮ้เฮ้อันแรกอะไรเลย โยกหัวเป็นทำจังหวะปกติอะต่อไปอุ้ยอะไรอะ เลขาคณิตสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม วงกลม แล้วกระพริบแค่สองอันอันที่สามไม่กระพริบอ๋อกระพริบแล้วโอเค What the hell อุ้ย อุ้ยย่าชอบ แต่เหมือนมีใครมาพูดเลยข้างๆหูหลอนนะเอาไปก่อนแล้วกัน โอเคต่อไปอะไรเอ่ยถูกจับใส่โหลแก้วว่างั้น ว้าว เหมือนกำลังจะเคาะออกมาเอากูไป เอากูไป เนี่ย อุ้ยอุ้ยแตก แตกแล้ว อุ้ยยา อุ้ยยา เคาะไปเคาะมาแตกเลย วงกลมสองอันอะไรวะเนี่ยตัวแตกสลายอ่ะ หรืออะไร หน้าโจร โดนผีสิง เฮ้ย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  เฮ้ย ทุกคนเสียงค้าง เสียงค้างอะไรอ่ะเรียบร้อยผมโดนเล่นแล้วผมโดนเล่นแล้วผมโดนเล่นแล้ว
No, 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 no. Wait, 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 wait.
โอ้ my god ไปอันนี้อะไรเอ่ย ไอ Siren Head เหรอ เสียงเหมือนไอ Siren Head เลยนะอ่ะต่อไปหยดน้ำมีตา ฟ้ามีตา ร้องสิเออนั่นแหละ ทำการเขย่านะฮะ โอ้ my god อะไรวะเนี่ย อ่ะต่อไปอะไรเอ่ย สามเหลี่ยมเหมือนเดิม Siren Head เหรอหรืออะไร โอ้ โห โคตรเข้ากันน่ะ อันนี้เหมือนจะเป็นแบบ ทีวีหน้าจอลายแล้วก็มีตาคนออกมาถือว่าหลอนใช้ได้ ถือว่าหลอนใช้ได้เลยครับผมอารมณ์ประมาณว่าผีสิง หน้าจอโทรศัพท์เอ้ยช่างมัน <laughs> พูดอะไรวะเนี่ยอ่ะต่อไปอะไรเนี่ย ไก่ KFC ไม่เหมือนนะโอ้ไม่มีตา ตรง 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 โอ้ มีลูกตาโอ้โห โอ้โห ต่อไปเจ้าระฆัง โอ้ ก็ไม่น่าต่างจากเดิมสักเท่าไหร่นะไอ้เจ้านี่แหละเอาจริง เฮ้ยหน้ายิ้มแต่ตอนร้อนจะยิ้มไหมนะมาดูกันนะ อ้าวได้ไงว่าแล้ว ไม่ยิ้มจริงด้วย กลายเป็น ลูกตาอันใหญ่ โอ้โห กลายเป็นลูกตาอันใหญ่ โอ้โห my god อ่ะต่อไปอันนี้อะไรอะท่อระบายน้ำแตกเหรอทำไมมันฟังดูแปลกฮัด โอ้ย ท่อระบายน้ำแตกหักเออนั่นแหละ ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรได้อันนี้ ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร เหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างโดนผีเข้าอีกแล้วเรียกหมอผีด้วยด่วน <laughs> โอ้โหอะไรอะ อะไรอะ ครึ่งหน้าเหรอ คืออะไร ไม่เข้าใจครับ โอ้โห ส่วนเจ้านี่อะไรครับผม ต่ออู้ โอ้ยชอบ ไอ้โคตร มันจัดโอ้ my god แล้วเดิมทีตรงนี้เป็นเจ้าคอมพิวเตอร์ใช่ปะ อ้าวไม่ร้องอ่ะ เออ โอ้โห โดนผีเข้าไปอีกคนนะ <laughs> โอเคครับต่อไป โอ้ยอะไรเนี่ย สกายเหรอ อ๋อ เป็นเสียงขับร้อง อ๋อ โอเค อันต่อไป อุ๊ย อะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นมนุษย์นะ หลังๆมานี้เหมือนจะเป็นพวกมนุษย์หมดเลยนะ โอ้โห ฮะ ความ โอ้โห อุ๊ย อะไรเนี่ย โดน
Light the fire, set inferno.
อ๋อ
Embers flying, no one will know.
มันผีก่อหัว
Let it burn to the ground.
โอ้โห น่ากลัว
And let nothing be found.
<laughs>
Light the fire, set inferno.
โอ้โห อันนี้เป็นขับร้องเต็มที่เลยนะ อันนี้อะไรเอ่ย โอ้โห
There's nothing left here for the two of us. Just follow my voice and trust me.
ติดตามเสียงเพลงของฉัน
And escape from reality.
Reality
Take my hands and follow me.
จับมือฉัน และตามฉันมา กูไม่ตาม
There's nothing.
ตามไปทำไม ตามไปลงอะไรอ่ะ โอ้โห ชอบนะ ผมชอบมากมากเลยอะ
I can't help it, I can't help, I can't, I can't, I can't help you. I can't, I
เสียงมึงน่าให้ช่วยมากอ่ะเพื่อน เสียงมึงน่าไว้ใจสุดๆเลยอ่ะ ทุย I can help you
I can't help it.
ไม่เชื่อ ใครมันจะไปกล้าเชื่อไอ้คนนี้มันทำเสียงงี้วะ ดูกูถามจริง โอ้ my god โอเค งั้นก็ลอง เหมือนจะไม่รู้สิ อาจจะคิดไปเองก็ได้ จะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นเพลงคนละเซตคนละ mood นะ เดี๋ยวผมลองเอามาใส่ในเซตแรกก่อนละกัน อ่ะ ประมาณนี้ เซตหนึ่งจะมี 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 อ๋อ เซตหนึ่งจะมี 5 อัน โอเค อันแรกจะเป็นการทำจังหวะ แล้วถ้าใส่นี้เข้าไปอีกล่ะ โอ้ โอ้ เป็นการทำจังหวะจริงด้วยเซตแรก แล้วถ้าถอนนี้เอาไปแล้วก็เอานี้มาใส่เข้ามา อันนี้เป็นเซตนี้ เซตนี้ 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 โอ้โห เซตแรกจะเป็นพวกของการทำจังหวะนะ แต่เซตต่อไปเริ่มมาเป็นเพลงแล้ว โอเค แล้วเหมือนกับว่าเขาจะให้เราแบบ มาค่อยๆทีละอัน โอ้โห ดูดิ เข้ากันมาก ดูดิ โอ้โห เข้ากัน แค่นี้ เครื่องเสียงเพลงนี้ผมจะยกให้เลยแบบว่า สนุกไม่แพ้กับ มัสตาร์ดเลยนะ เออ เอาดิ ไม่แพ้กับมัสตาร์ด ไม่แพ้กับ มะเขือ
I can't
Escape
Light the fire, set it
reality.
I can't
Take my hands and
and fire,
โอ้โห นี่คือไม่ต้องเอาเสียงเพลงอื่นมาก็ยังเพราะอ่ะ
There's nothing left here
คิดดู
Let fire to the
for them to advise.
I can't
Just follow my voice and trust me.
and let nothing be
แม่งโคตรมันอ่ะ
And escape
Light the fire, set it
reality. Take my hands
and fire, no one will know.
There's nothing left here for them to advise.
Let fire to the
Just follow.
โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ SprunkioPhobia ก็คือเป็น Sprunki ที่แบบว่าทุกคนนั้น ถูกผีเข้าหรือว่าถูกครอบงำไปด้วยความกลัว จะยกตัวอย่างให้เห็นก็คือไอ้เจ้านี่ <laughs> โดนผีก่อหัวไปเลย
Light the fire, set it
โอเคก็จะประมาณนี้นะครับกับสำหรับ Sprunki ในวันนี้ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ ว่ารู้สึกยังไงกับการดูคลิปนี้สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับมาเจอกันคลิปหน้าครับ จะเป็นเกมอะไร เดี๋ยวผมมาไปให้อีกทีนึง อาจจะไปเลื้อนชาวบ้านเหมือนใน Roblox ก็ได้ ฝากไปดูด้วยพูดถึง Roblox ตั้งใจทำมาก <laughs> โอเคครับ บ๊ายบายครับทุกคน เจอกันคลิปหน้า